เสมา1เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะผู้เรียน ณ โรงเรียนโพธิสารพิทยากร และโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ โดยมีนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นางพวงทองศรีวิไล ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และนายนิยมไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมการศึกษา ผู้บริหารโครงการ Google for Education ประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคณะเข้าร่วม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ขอชื่นชมโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ที่จัดหลักสูตรและโปรแกรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการเรียนการสอน เน้นทฤษฎีควบคู่กับการลงมือทำ เน้นทักษะภาษาอังกฤษตามมาตรฐานระดับสากล เพื่อสนับสนุนการเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัย และการประกอบอาชีพในอนาคต ด้วยหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ค้นหาความถนัด สามารถวางแผนอนาคตได้ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข เป็นการสร้างความสุขจากการได้เรียนได้รู้ด้วยตนเอง สำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สร้างการเรียนรู้สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 และเป็นนวัตกร โดยนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ และการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ได้แสดงศักยภาพของตนเอง ทั้งในด้านดนตรี ศิลปะ งานอาชีพ และการแสดงผลงานของนักเรียน เรียนรู้เพื่ออยู่รอด หรือ Learn to Earn ทั้งนี้โรงเรียนทั้งสองแห่งได้เข้าร่วมโครงการศึกษาวิจัยห้องเรียนดิจิทัล เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้วยการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วย Chromebook ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทีม Google for Education อีกด้วย